สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาดูการทำผ้าไหมของหมู่บ้านหนองแวงกันค่ะ ไปดูกันเลย
ไปเข้าจ้า
สวัสดีค่ะคุณยายโสภาใจรำวันนี้ยายกำลังทำอะไรคะ
โทรผ้าขาวม้า
ยากไหมคะตอนทอ
ยาก
ผ้าที่มาจากอะไรเหรอคะ
ผ้ามาจากไอ้ผ้าไหม ที่เขาทำอันนี้มันเป็นไหมจุน ถ้ามันไอ้ไหม
วันหนึ่งใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะในการทำแต่ละรอบ
ไปดูฝั่งนี้กัน ไม่บอกว่าล่าอันนี้คือลายอะไรเหรอคะ
อันนี้อันนี้น้ำไหลจ้ะ อันนี้คือสโรงแล้วก็พุ่งน้ำไหล
อันนี้ใช้เวลาทำกี่วันคะ
ไปดูที่ไนโตรนะ
โอ้ไปทำแบบก็ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
เรียกปลาที่เขาเรียกอะไรนะปลา
ไน
อันนี้ไว้สำหรับทำอะไรคะ
ค่อยๆหมุน
มาตั้งแต่ดั้งเดิม ทำให้ก็ทำให้ก็เอาหัวม้วนไปของเราไป ไม้ของเราเอาไปฟืนเราก็ไปจัดการให้เสร็จเลยเราก็เอามาใส่นี่เลยจ้ะ อันนี้ต้องเอามา
ถ้าทำเองก็ว่าจะยก
แต่ก่อน
งานเยอะต้องใช้เวลาขนาดนี้ทำไมถึงอยากที่จะแบบ
โอ้มัน
ทำมันอยู่
เป็นงาน คือ ยามเวลาเราว่างเนาะจากการทำไร่ทำนาเราก็มาอยู่ตรงนี้ ทำก็พอมีรายได้บ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะ
ใจรัก
ลูกสาวก็ต้องทำไว้เดี๋ยวพอเขามาขอก็ต้องไหว้แม่ย่า
อืม เออเดี๋ยวอิน อินก็จะตุยหาเอาไว้นะเวลาแต่งงานก็ต้องอะไรก็เรียกของอะไรของสมมา
เออ
ก็ต้องเออต้อง
ให้
ต้องต้องเอาผ้าไหมน้องผู้หญิงนะ
กินข้าวดองเขาต้องให้ตัวนี้เขา
อ๋อ
ถ้า
ค่ะ
สมัยก่อนถ้าใครโทรผ้าไม่เป็นเขาก็ไม่แต่งงานด้วยหรอก
เออแต่ก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
กูพอใจกูพอใจกูเอาเลย
ขอบคุณมากมากค่ะ
จ้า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 
ทุกคนมาทำคลิปขอบคุณ ขอบคุณคุณยายนะคะที่ให้ความรู้พวกหนูวันนี้
ขอบคุณคุณยายทุกคนนะคะที่ให้ความรู้พวกหนูวันนี้
จ้า
ได้เรียนรู้มากมายเลยค่ะว่าแบบโอ้โหวิธีการทำมันเยอะมากๆแบบ
ใช่ แล้วก็
ใช้เวลา
พิธีการนี้ก็คืออยู่ตั้งแต่สมัยที่พวกเรายังไม่เกิด คืออยู่มานาน
นานมาก
คือ
โอ้ย